การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ได้แผ่ขยายออกเป็นวงกว้าง ประเทศไทยมีการพบผู้ป่วยติดเชื้อจำนวนหนึ่ง แต่ก็ยังคงอยู่ในสภาวะการที่ไม่อาจวางใจได้ โดยเฉพาะโรงเรียนควรให้ความตระหนักและเห็นความสำคัญเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2563 เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านควนม่วง จึงได้จัดทำนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา การเรียนรู้วิถีใหม่ ห่างไกลโควิด-19 ขึ้น เพื่อให้โรงเรียนใช้เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน พร้อมทั้งเป็นการควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โรงเรียนบ้านควนม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีครูและบุคลากรจำนวน 20 คน และนักเรียนจำนวน 305 คน นวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ภายใต้โมเดลชื่อว่า โควิดโมเดล เรียนรู้วิถีใหม่ ห่างไกลโควิด-19 C Cooperation คือการร่วมมือของทุกภาคส่วน O On-site คือการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนแบบเต็มรูปแบบบนพื้นที่ของโรงเรียนที่ปลอดภัย V Visit คือการนิเทศติดตามการดำเนินงานของสถานศึกษาเป็นระยะ I Innovation คือมีนวัตกรรมใหม่ๆ แนวทางการจัดการเรียนรู้วิถีใหม่ D Development คือการพัฒนาระบบการบริหารจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง นวัตกรรมโควิดโมเดล เรียนรู้วิถีใหม่ ห่างไกลโควิด-19 มีวงจรการดำเนินงานที่ควบคุมคุณภาพงานให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแบบวงจร PDCA P Plan ขั้นวางแผนการดำเนินงาน D Do ขั้นปฏิบัติตามแผน หรือขั้นการดำเนินงาน C Check ขั้นตรวจสอบการดำเนินงาน A Action การปรับปรุงการดำเนินงานอย่างเหมาะสม แนวทางการบริหารจัดการสถานศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 เรียนรู้วิถีใหม่ ห่างไกลโควิด-19 มีแนวทางในการปฏิบัติคือ 1. การเตรียมความพร้อมของสถานศึกษา 2. มาตรการเพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 การรับส่งนักเรียน คัดกรองวัดไข้และอาการเสี่ยงก่อนเข้าโรงเรียน สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย มีจุดบริการล้างมือ เว้นระยะห่างของการทำกิจกรรมต่างๆ โดยยึดหลัก Social Distancing จัดระบบถ่ายเทของอากาศ จัดระบบควบคุมจำนวนนักเรียนแต่ละห้องเรียน ใช้ของใช้ส่วนตัว กำหนดมาตรการในโรงอาหาร การใช้ห้องน้ำ ห้องส้วม มาตรการการจัดการเรียนการสอน และรับบริการสุขภาพขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง 3. มาตรการในการดูแลสวัสดิการ สวัสดิภาพของครู และบุคลากรในการปฏิบัติหน้าที่ 4. มาตรการเพื่อเชื่อมโยงกับมิติอื่นๆ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จากการบริหารจัดการสถานศึกษา ภายใต้นวัตกรรมโควิดโมเดล เรียนรู้วิถีใหม่ ห่างไกลโควิด-19 ทำให้โรงเรียนมีแนวทางในการบริหารจัดการสถานศึกษาที่เป็นระบบ มีประสิทธิภาพ ครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน มีความตระหนักรู้ในอันตรายของโรค สามารถปฏิบัติตนเพื่อควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ได้ รับผิดชอบต่อตนเอง รับผิดชอบต่อสังคม ชีวิตสดใส ห่างไกลโควิด-19